รายงานผลตรวจครั้งที่หนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็จะเก็บพวกความเรียบร้อยนะครับสีวงกบเปื้อนเลอะนะครับ มียาแนวนะครับไม่เรียบร้อยนะครับ นะฮะ วงกบ สีวงกบบานประตูนะฮะ ยาแนวพื้นกระเบื้องนะครับกระเบื้องเคาะแล้วไม่ร่อนนะครับมีจะเก็บยาแนวนะครับชุดครัวเก็บความเรียบร้อยซิลิโคนเปื้อนเลอะแล้วก็ มันจะต้องมีตัวปิดหัว บัว ท็อปครัวนะฮะมีปลั๊กเอียงนะครับปรับหน้าบานนะฮะ ส่วนพื้นห้องโถงนะครับรับแขกจะเป็นเรื่องของพื้นยุบพื้นยวบนะครับ นะฮะยุบยวบนะฮะ แล้วก็บวมขึ้นสันนะครับผม เฟรม เฟรมตัวนี้จะโค้งนะฮะ เฟรมไม่ตรงนะครับเฟรมชุดนี้นะฮะเดี๋ยวปรับแนวเฟรมนะครับระเบียงมีกระเบื้องร่อนนะครับสี่แผ่น นะครับ ระเบียงกระเบื้องร่อนสี่แผ่นแล้วก็กระเบื้องแตกหนึ่งแผ่นนะครับราวระเบียงเป็นสนิมนะครับ เก็บความสะอาดเปื้อนเลอะนะฮะความสะอาดโคมไฟนะครับความสะอาดเฟรมนะฮะ งานเฟอร์ก็จะเป็นพวกความสะอาดนะครับ ห้องนอน ประตูห้องนอน บานเบียดนะครับ ปิดไม่ได้นะครับชนวงกบนะครับผม บานห้องน้ำก็กระพือเหมือนกันนะครับ ปิดไม่สะดวกนะครับ พื้นไม้ลามิเนตนะครับห้องนอนยุบยวบนะครับ จะยุบยวบเยอะหน่อยก็ช่วงนี้ช่วงที่แดดเข้าช่วงนี้นะครับ นะฮะเฟรมรอยต่อเฟรมนะครับความสะอาดเปื้อนเลอะนะครับความสะอาด รอยต่อเรียบร้อยนะฮะ แอร์ แอร์มีไม่ทำงานหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้นะครับห้องนอนนะครับผิวผนังสีด่างทั่วไปนะครับไม่มีอะไรแล้วก็จบงานร่องผนังตู้อย่างเงี้ยฮะ เอ่อมันร่องมันเป็นเสี้ยวหางหนูนะครับดูไม่เรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำนะครับ สะดืออ่างไม่มีนะครับ แล้วก็ จบงาน รอบวงกบยาแนวซิลิโคนยาแนวนะฮะ ไม่เรียบร้อยนะครับบานเปื้อนเลอะนะฮะ สีฝ้าด่างนะครับผม สีฝ้าด่างความสะอาดยาแนวนะฮะกระเบื้องร่อนไม่มีกระเบื้องแตกไม่มีนะครับ ก๊อกเอียงนะครับติดตั้งเอียงอ่ะมีบิ่นตรงนี้นิดนึงนะครับ นะครับแล้วก็เก็บสันกระเบื้องนะครับผม ความสะอาดในชักโครกนะฮะ เหมือนกับเอายาแนวทิ้งไว้นะฮะนี่ไม่ดีนะครับโอเคเบื้องต้นนะครับผมระบบไฟฟ้าไม่มีปัญหานะครับระบบทีวีไม่มีปัญหานะครับจะมีก็เรื่องระบบปรับอากาศแอร์หนึ่งตัวนะครับ โอเคครับสรุปโดยรวมนะครับสวัสดีครับ